ทหารเขมรเสียงสั่น รีวิวทางขึ้นภูมะเขือหลังโดนบึ้ม เหลือแต่ซากค่ะ หลังจากที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดค่ะ ที่สมรภูมิภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชา ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าจุดนี้ถือว่าเป็นสมรภูมิที่ร้อนแรงที่สุดแห่งหนึ่ง ชัยชนะนี้ค่ะที่ได้มาก็แลกมาด้วยการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของทหารไทย สิบเอกจิรายุทธอินทุมาน นายสิบจู่โจม เป็นผู้ที่พลีชีพในภารกิจสำคัญครั้งนี้ค่ะ จนทางกองทัพต้องตั้งชื่อฐานปฏิบัติการอินทุมาน เพื่อเป็นการสดุดีแด่วีรบุรุษ การเสียสละของท่านค่ะนำมาซึ่งชัยชนะ และทำให้เราสามารถยึดคืนพื้นที่สำคัญของภูมะเขือกลับมาได้สำเร็จ ซึ่งงานนี้ทำให้ฝั่งกัมพูชาบอบช้ำอย่างหนักมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานด้านบนเนี่ยหรือว่าจะเป็นกระเช้า ถูกทำลายพังยับเยินค่ะ ซึ่งก็ยังมีคนกัมพูชาบางส่วนที่เขายังรู้สึกอาลัยอาวรณ์อยู่คุณผู้ชมทำให้เราได้เห็นภาพล่าสุดค่ะที่ถูกเผยแพร่ วันนี้ค่ะวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้เผยภาพค่ะ เป็นภาพของทหารกัมพูชาคนหนึ่ง นั่งหงอยเหงาอยู่ที่บันไดทางขึ้นภูมะเขือ ซึ่งเป็นบริเวณด้านล่าง เหมือนกับว่ามันนั่งรำลึกถึงวันวาน นอกจากนี้ค่ะยังมีคลิปวิดีโอจากฝั่งกัมพูชาที่ถูกเผยแพร่ในวันนี้เช่นกันใน TikTok จากผู้ใช้บัญชีที่ชื่อว่า Welcome Thai ซึ่งก็เป็นกลุ่มทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งค่ะ เดินดูสภาพหลังโดนถล่ม และก็รีวิวด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเหนื่อยหรือว่าจะร้องไห้ คลิปเนี่ยก็ดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่คุณผู้ชม แต่ก็พอจะดูออกว่าเขารีวิวทางขึ้นภูมะเขือ ที่เคยเป็นฐานที่มั่น ตอนนี้เหลือแต่ซากปรักหักพังค่ะ ไปดูคลิปกันค่ะ
ឆេះបងប្អូនកន្លែងជណ្ដើរពេទ្យមួយឡើងមកដល់ធុងធុងជណ្ដើរពេទ្យមួយមកត្រួតមើលភូមិសាស្ត្រផិនយើងមានខ្មាំងនៅវត្តចឹងយើងមកលបមើលឥឡូវនេះកំពុងចុះអាប់ខ្លាំងឥឡូវឡើងមកដល់ហើយអត់បែកធុងបងប្អូនធុងយើងអត់បែកទេកំតើពេទ្យមួយ ម៉ាស៊ីន កុំឡើងកុំឡើងលឺបងកញ្ញា ណែ ដល់វីដេអូចាំកាត់អត់អីទេនេះអត់អីចាំកាត់បានហើយយើងភូមិសាស្ត្រទៅ
នៅតាមនេះឡើងទៅ
មិនឡើង
ឡើងទៅរូបក៏ដល់។